งามค่ะพี่น้องคะ เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ เวลาเฮา บ่มีก็บ่ต้องย่างลงไฮ่นาค่ะ เฮาก็ โอ้ย ชีวิตยายสาพี่น้อง อีหยังก็ปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องคะ แพวยายสาเอามาปลูก บาดนี้ ต้นโหระพาจักมาแต่ไสพี่น้อง สงสัยติดมานำ พี่น้องคะ นี่นะยายสาสิพามาชมสวน เบิ่งพี่น้อง ครับ ส่ำนี่ก็พอกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออย่างเดียว อันที่ยายบ่ บางคนก็บ่ฮู้จักเด้ค่ะพี่น้อง ผักกะแยงคือหยังน้อ เสียอย่างเดียว ย่านางพี่น้อง ย่านางยายสาปลูกบ่ได้จักเทื่อ แล้วผาดมานอนนาเนี่ยพี่น้อง ยายสาก็ว่าคือดีแท้ อันตอนเอามาปลูกนี่มีแต่ผักแพวเด้พี่น้อง บาดนี้ต้นโหระพาจักมาแต่ไสไปในบ้านค่ะพี่น้องคะ โอ้ ยายสาก็เงิดเจ้าของอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ มันกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง สะระแหน่ค่ะพี่น้อง สะตาแท้ ปลูกก็งามดูค่ะพี่น้องคะ ผักแพวนี่มีประโยชน์หลายเด้พี่น้อง เอามาใส่แกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ เอามาใส่ลาบ เงิดบ่ เพิ่นงามแล้วยายสาจังเห็น โอ้ย คือดีแท้ ก็สิได้กินทั้งสองผักตัวแล้วนะคะพี่น้องคะ เงิดบ่ เพิ่นงามแล้วยายสาจังเห็น โอ้ย คือดีแท้ ก็สิได้กินทั้งสองผักตัวแล้วนะคะพี่น้องคะ เสียอย่างเดียว ย่านางพี่น้อง ย่านางยายสาปลูกบ่ได้จักเทื่อ แล้วผาดมานอนนาเนี่ยพี่น้อง ไปในบ้านค่ะพี่น้องคะ โอ้ ยายสาก็เงิดเจ้าของอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ มันกำลังงามเลยค่ะพี่น้อง สะระแหน่ค่ะพี่น้อง ก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องคะ อันมื้อใหม่จังว่ากันพี่น้องคะ มื้อนี้พาชมสวนซะก่อนค่ะพี่น้องคะ เบิ่งบัดพี่น้อง สะระแหน่ยายสางามบ่คะ เบิ่งบัดพี่น้อง สะระแหน่ยายสางามบ่คะ สามารถเก็บเอาอยู่กระถางเฮานี่ได้เลยค่ะพี่น้องคะ ผักกะแยงหอมหอมค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักกะ เบิ่งบัดพี่น้อง สะระแหน่ยายสางามบ่คะ งามค่ะพี่น้องคะ เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องคะ เวลาเฮาบ่มีก็บ่ต้องย่างลงไฮ่นาค่ะ เฮาก็ เบิ่งบัดพี่น้อง สะระแหน่ยายสางามบ่คะ ไปในบ้านค่ะพี่น้องคะ โอ้ ยายสาก็เงิดเจ้าของอยู่เด้ค่ะพี่น้องคะ มันกำลังงามเลยค่ะพี่น้องสะระแหน่ค่ะพี่น้องงามค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เวลา เฮาอัน บ่มีก็บ่ต้องย่างลงไฮ่นาค่ะ เฮาก็ เบิ่งบัดพี่น้องสะระแหน่ยายสางามบ่คะ ไฮ่นอนนาเนาะค่ะ บ่มียานางแกงหน่อไม้ก็ต้องแล่นเข้าไปในบ้านค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยายสาก็เงิดเจ้าของอยู่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันกำลังงามเลยค่ะพี่น้องสะระแหน่ค่ะพี่น้องยายสาก็ว่าคือดีแท้ อันตอนเอามาปลูกนี่มีแต่ผักแพรวเด้พี่น้อง บาดนี้ต้นโหระพา จากมาแต่ไสเบิ่ง โอ้ยายสาสะอ่อนแต่ผักแพรวนะพี่น้อง นี่แหละจังเว้าถึงงานยานางนี่แหละพี่น้อง เป็นหยังผักอันอื่นยายสาคือถือ อันซ้ำนี่ก็พอกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออย่างเดียว อันที่ยายสามารถเก็บเอาอยู่กระถางเฮานี่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะแยงหอมหอมค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักกะอุ้ย อัน ชีวิตยายสาพี่น้อง อีหยังกะปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เงิดบ่ เพิ่นงามแล้วยายสาจังเห็นโอ้ยคือดีแท้ ก็สิได้กินทั้งสองผักตัวแล้วนะคะพี่น้องค่ะก็แค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ อันมื้อใหม่ จังว่ากันพี่น้องค่ะมื้อนี้พาชมสวนซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกยานางบ่ติดจักเทื่อค่ะพี่น้องจักเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ ยายสาก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ก็สามารถเก็บเอาอยู่กระถางเฮานี่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ผักกะแยงหอมหอมค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักกะอุ้ย อัน ชีวิตยายสาพี่น้อง อีหยังกะปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องค่ะ เงิดบ่ เพิ่นงามแล้วยายสาจังเห็นโอ้ยคือดีแท้ ก็สิได้กินทั้งสองผักตัวแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ปลูกยานางบ่ติดจักเทื่อค่ะพี่น้องจักเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะ ยายสาก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ก็ผัก อันอื่นยายสาปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องค่ะ แต่ยานางเนี่ย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง นอนไฮ่นอนนาเนาะค่ะ บ่มียานางแกงหน่อไม้ก็ต้องแล่นเข้าซ้ำนี่ก็พอกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออย่างเดียว อันที่ยายสตาแท้ปลูกก็งามดูค่ะพี่น้องค่ะ ผักแพรวนี่มีประโยชน์หลายเด้พี่น้อง เอามาใส่แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้เอามาใส่ลาบ อัน ชีวิตยายสาพี่น้อง อีหยังกะปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย อันชีวิตยายสาพี่น้อง อีหยังกะปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องคะ สามารถเก็บเอาอยู่กระถางเฮานี่ได้เลยค่ะพี่น้องคะ ผักกะแยงหอมหอมค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักกะก้อยก็ได้เด้พี่น้อง แซ่บคือกันค่ะพี่น้องคะ มาน้องพี่น้องมาส้มสวนนำยายสาโอ้ยสายังบ่ทันมีพี่น้อง ผักหอมเปรย์พี่น้องยายสาสิหาผักหอมเปรย์บ้านเฮามาปลูกค่ะพี่น้องจั่งสิหอมเนาะค่ะเนาะ เอ้ามื้อนี้ยายสาก็ว่าคือดีแท้ อันตอนเอามาปลูกนี่มีแต่ผักแพรวเด้พี่น้อง บาดนี้ต้นโหระพาจักมาแต่ไสเบิ่งบัดพี่น้องสะระแหน่ยายสางามบ่คะสายังบ่ทันมีพี่น้อง ผักหอมเปรย์พี่น้องยายสาสิหาผักหอมเปรย์บ้านเฮามาปลูกค่ะพี่น้องจั่งสิหอมเนาะค่ะเนาะ เอ้ามื้อนี้ปลูกยานางบ่ติดจักเทื่อค่ะพี่น้องจักเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะยายสาก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้องก็ก้อยก็ได้เด้พี่น้องแซ่บคือกันค่ะพี่น้องคะมาน้องพี่น้องมาส้มสวนนำยายสาโอ้ยยายสาก็ว่าคือดีแท้อันตอนเอามาปลูกนี่มีแต่ผักแพรวเด้พี่น้องบาดนี้ต้นโหระพาจักมาแต่ไสงามค่ะพี่น้องคะเอาไว้แกงใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้องคะเวลาเฮาอันบ่มีก็บ่ต้องย่างลงไร่นาค่ะเฮาก็พี่น้องคะแม่นยายสาสิพามาส้มสวนเบิ่งพี่น้องผักแพรวยายสาเอามาปลูกบาดนี้ต้นโหระพาจักมาแต่ไสพี่น้องสงสัยติดมานำผักอันอื่นยายสาปลูกงามเบิดค่ะพี่น้องค่ะแต่ยานางเนี่ยจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องนอนหาปลูกยานางบ่ติดจักเทื่อค่ะพี่น้องจักเป็นแนวใดเนาะค่ะเนาะยายสาก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้องก็เสียอย่างเดียว ยานางพี่น้องยานางยายสาปลูกบ่ได้จักเทื่อสะพัดมานอนนาเนี่ยพี่น้องแพรวยายสาเอามาปลูกบาดนี้ต้นโหระพาจักมาแต่ไสพี่น้องสงสัยติดมานำอู้ยายสาสะอ่อนแต่ผักแพรวนะพี่น้องนี่แหละจังเว้าถึงงานยานางนี่แหละพี่น้องเป็นหยังผักอันอื่นยายสาคือถืออันสตาแท้ปลูกก็งามเบิ่งดูค่ะพี่น้องคะผักแพรวนี่มีประโยชน์หลายเด้พี่น้องเอามาใส่แกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้เอามาใส่ลาบ พี่น้องคะ แม่น่ะยายสาสิพามาชมสวน เบิ่งพี่น้อง ผัก เบิ่งบาดนี้ ผักกะแยงพี่น้อง อันยายสาหลกมาแต่ไฮ่นา เพิ่งเอามาปลูก อันบ่ทันเงือดบ่ เออ เพิ่นงามแล้ว ยายสาจั่งเห็น โอ้ย คือ